สวัสดีครับ ผมบ้านช่างเปรมเหมือนเดิม อันนี้ลิ้น CBR ลิ้น CBR 150 นะ ก่อนล้วง นี่ก็ลูกค้าส่งมาล้วง ก่อนล้วง โอเค เดี๋ยวให้ดูตอนใส่เข้าไปแล้วแล้วล้วงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดู มองเห็นเกวัดหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ตั้งเอา ก็ตั้ง แล้วจิ้มเกดู โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตั้งหน้าตรงนี้ด้วย ว่าให้มันไม่เอียงขึ้นเอียงลงอะไรอย่างเงี้ย ให้มันตรงๆหน่อย เวลาล้วงมามันจะได้แบบพอดีพอดี สวยๆ อ่ะ นี่ตั้งหน้านี้ละ กล้องเห็นเปล่าไม่รู้ นะ เพื่อให้มันนิ่งเลยกลึงออกมามันจะได้กลมสวยเลย มองที่รูในนะ มองที่รูใน ข้างนอกอ่ะ มันเป็นวงรี มันไม่ใช่วงรีเขาเรียกว่ามันกลึงของเดิมๆอ่ะ มันมาไม่ตรงรูกลางไอ้รูกลมตรงกลางเนี้ยมันไม่ตรงกับรูนอก ถ้าใครเคยเห็นลิ้น CBR จะรู้ เดี๋ยวเราจะกลึงล้วงรูนี้เสร็จปุ๊บ เราจะบานปากให้มันเป็นกลมๆเลย ให้มันเป็นกลมเสมอกัน แบบบานออกมาเป็นปากแตเลย นะ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่โดนก่อนอยู่แล้ว ตรงที่มันใบลิ้นมันจะต้องไปกดอยู่อ่ะ นะ ดูตรงร่องกลมๆเห็นนะ นั่นคือรูแกนลิ้น นะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเค กลมเนี่ยจะได้ โอเค สวย เดี๋ยวล้วงยาวเลยทีนี้ ตอนนี้ล้วงรูกลางเสร็จแล้ว กำลังเก็บรายละเอียด รูกลางลงให้กลมนะ รูกลางให้กลมก่อน นี่ไม่ได้เก็บ taper ข้างนอก ตอนนี้มันเหมือนกับถ้ามองเห็นเนี่ยรูกลางกลม แต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะไม่กลมนะ มันจะต่างกันอยู่ เดี๋ยวจะเก็บให้มันเป็น taper อ่ะ อันนี้ taper ปากนี้นะ taper ละ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นความแตกต่างนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บเงา นี่ก่อนเก็บเงา ให้ดูก่อนจะได้เห็นความแตกต่าง เห็นไหมว่ามันกลมแล้ว กลมเหมือนข้างนอกแล้ว นิ่งๆนะ มันจะอยู่ประมาณ35ปากตรงนี้ เนี่ยประมาณเนี้ย35มาเนี่ย นะ 35ตรงใบลิ้นตรงช่วงกลางๆอยู่มา33นี่เดี๋ยวต้องเก็บฝั่งนี้อีกที ฝั่งนี้เดี๋ยวกึ่งเงาฝั่งนี้เสร็จปุ๊บกลับข้างกึ่งปาก โอเค เก็บเงา เก็บเฟอร์แล้วเดี๋ยวบานปากให้มันกลมๆเสมอกัน เดี๋ยวหมุนให้ดู ของเดิมมันจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะมันจะ รูไม่ได้อยู่ตรงกลาง นี้เราบานปากให้มันกลายเป็นรูอยู่ตรงกลาง สวยเลย เดี๋ยวทีนี้กลับฝั่งนู้น เสร็จละตอนนี้ทั้งปากนอกนะ ปากในนะ ล้วงกลมล้วงรีแต่งเติงอะไรเงี้ยครบแล้วเสร็จละเดี๋ยวอันดับต่อไปจะใส่ใบลิ้น อันนี้ลิ้น CBR นะ ยังเหลือปากขอบตรงนี้นิดนึงไว้สมมุติว่าถ้าเราใส่ขอบยางหรือใส่หม้อกรองมันจะได้มาชนมายันตรงนี้ได้อะไรเงี้ย พวกท่อยางเดิมอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้กลึงจนแบบว่าบางจนไม่มีที่เกาะ อ้าวสำหรับตอนนี้ใส่ใบลิ้นเสร็จแล้วเรียบร้อย นะ ไม่มีโหว โอเค ใครสนใจก็ส่งมาได้ นะเงาเงาสวยๆ โอเค